ถ้าความโกรธก็ดีอะไรก็ดีความ โมโห คำว่าโมโหโมหะ ถ้าเป็นโมหะแปลว่าความหลงนะหลง แต่ความโกรธทีนี้ เขาพูดถูก แล้วก็ไม่ชอบอะไรนะเขาพูดถูกก็ไม่ชอบ เขาสอนในทางที่ดีแล้วก็ไม่ชอบ ไม่ชอบ เพราะจิต จิตมันถูกครอบงำเพราะอะไร เขาบอกว่าไม่ทำอะไรแต่ละวันขี้เกียจเหลือเกิน ก็ทั้งๆที่ตัวเองไม่ทำมัวโกรธให้เขาอยู่นั่นเนี่ย เกลียดให้เขาไงเกลียดเขา ที่เขาว่าเราขี้เกียจ <laughs> อย่างนี้เป็นต้น จริงๆเราก็ขี้เกียจจริงๆนี่อย่างนี้ ไม่ยอมรับความจริง ในโลกอันนี้ถ้า เดินตรงไปตรงมา ไม่ต้องคดไม่ต้องงอไม่ต้องขี้คดขี้โกงนี่เป็นต้น ไม่ต้องหลอกไม่ต้องลวง แม้กระทั่งตัวเองก็อย่าไปหลอกตัวเองนะ จิตของเราเนี่ยมันหลอกตัวเองมา หลวงพ่อมันหลอกมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแล้วนะ มันหลอก ที่สุดของมันจะทำอะไรก็ช่าง ผัดวันประกันพรุ่งทีนี้ ไปเจอสิ่งที่ดีๆก็เราก็ไม่เอาดีซะอะไรซะไม่เอาดี สร้างความเดือดร้อนนี่เป็นต้น สร้างความเดือดร้อน เหมือนกับลูกเต้าเกิดขึ้นมา หลายผู้หลายคนหลายชีวิต เกิดขึ้นมาทำให้พ่อแม่เดือดร้อน มีแต่นำปัญหาเข้าบ้านเป็นต้น ที่สุดของมันบางทีมันก็มืดบอดนะ ไม่คิดถึงบุญคุณนะ ไม่คิดถึงบุญคุณ บุญคุณของพ่อของแม่อยู่ มันอยู่ต่อหน้าเรานี่บางทีเรายังไม่นั่นเลย หลวงพ่อเคยเจอ ที่มาอยู่กับหลวงพ่อนะ เจอมาเยอะเป็นประสบการณ์ไม่ประสบการณ์เหมือนกัน มาอยู่วัดหลวงพ่อสอนให้เป็นคนดีบางทีก็มา เถียงพ่อเถียงแม่ พ่อแม่มาก็เถียง เก่งกว่าแม่ถ้าอย่างนั้นเก่งกว่าพ่อถ้าอย่างนั้นแหละ อย่างนี้ก็มี หลวงพ่อไว้นั่นคือจิตมันหลงนะจิตมันหลง บางทีเราไม่เข้าใจ บุญคุณ เราไม่เข้าใจธรรมะกตัญญูกตเวทีเป็นต้น จนทั้งที่ไม่มีที่ไป ไม่มีที่จอดไม่มีที่ลง แต่เราก็ยังสู้นะ หลายๆคนยังสู้อยู่เหมือนกับที่หลวงพ่อเทียบให้ฟังว่าไปขายแรงงานเป็นต้น เวลาคนอื่นพูดคนอื่นเนาะ เขาไปแล้วเขาได้นะ